ครับครึ่งแรกเริ่มขึ้นแล้วเป็นสุนีกองพระได้เคลียร์เปิดเกมก่อน มาที่เจ้าเอ็มเปิดทางด้านซ้าย ลองยิงลูกนี้โอ้โหทักทายไปแล้วครับสุนีกล่องพระ ยิงด้วยซ้ายลูกนี้ก็ยังไม่ตรงกรอบ ค่อยๆเซตขึ้นมาครับ นครชัยพลาสติก แดนหลังกับแดนหลังนั้นเป็นเบิร์ดฮะเบิร์ด ค่อยๆหาช่องเจาะอยู่ครับนครชัยพลาสติกเหรียญตัดเข้าตรงกลางลูกนี้ตั้งที่เบิร์ดเบิร์ดเบิ้ลมาลูกนี้ยังติดที่เอ็ม เอ็มจะแหวกลูกนี้โอ้โหครับจังหวะสุดท้ายครับโดนซ้อนได้เป็นลูกทุ่มของสุนีกล่องพระ อยู่ที่เจ้าไม้ จ่ายให้เอ็มลูกนี้ โดน เบิร์ดบังแล้วได้เป็นตั้งเตะขึ้นมาของนครชัยพลาสติก
เบอร์10ให้ใครนะ ของนครชัยอ่ะคุณอยู่ บาสเนี่ย
จ่ายด้านซ้ายครับนครชัยเจ้าบาส บาสถึงแล้วออกไปทางด้านขวา ลองยิงลูกนี้ก็ติดบล็อกยังเก็บได้สั้นๆมาฮะ หมวนคืนแปะก้าวฟ้ามาจะให้เอ็มแล้วมีบาสเข้าไปสกัดไม่ได้ครับตรงกลางเก็บไว้แล้วลองสองลูกนี้ก็ข้ามคานโอ้โหครับ ลองยิงไกลจากวงกลมกลางสนามครับนครชัยพลาสติก ตั้งแต่ด้านหลังที่เบิร์ดของนครชัย เคาะสั้นฮะลูกนี้เอ็ม จ่ายไว้ลูกนี้ลองยิงลูกนี้แพ้โอ้โหครับยังไม่ตรงกรอบ ตัดได้ทีครับแปะแตะแล้วขาเบิร์ดแล้วโดนหักเลยฮะลูกนี้โอ้โหครับฟาวชัดเจนเลยครับจังหวะนี้ ยังถือว่าโชคดีครับจังหวะนี้ไม่โดนเหลือง เป็นฟรีคิกหน้ากรอบเขตโทษด้านขวา ของสุนีกรอบพัก มีเอกับเต้ฮะอยู่ที่บอล เท้าซ้ายเป็นเต้ยิงลูกนี้หูข้ามคาน บาสก็แตะยาวครับลูกนี้แล้วจังหวะสุดท้ายยังได้ทุ่มมานครชัย ขวางสนามออกไปด้านขวาตั้งกันใหม่ที่เบิร์ด ข้ามฟากเกี่ยวลงมาได้ด้านขวาลองยิงลูกนี้ไม่เต็มเท้า แล้วจะซ้ำอีกทีก็หลุดถึงผู้รักษาประตูครับเปิด ขึ้นมาเบิร์ดยังดักไว้ได้ เบิร์ดจะไปเองแล้วโดนบังแล้วแย่มาที่เอ็ม เอ็มจะกระชากครับใช้ความเร็วโอ้โหครับผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับ เบิร์ดแก้ไขมาสวยครับบาสตัดเข้าตรงกลางมีแฟนมาสอนแล้วไปเก็บได้แล้วโอ้โหครับจังหวะนี้บอลมันพันแข้งพันขาสุดท้าย ดิบออกไปกลายเป็นลูกทุ่มของนครชัยพลาสติก อ้าวจ่ายมาลูกนี้โอ้โหครับ นี่ตาอีบี้ของแมนยูชัดๆครับโอ้โหเซฟลูกนี้ครับ ลอดขาเข้าไปเลยครับขึ้นนำครับนครชัยพลาสติก น่าจะเป็นกบฮะ จะยกเครดิตให้กบครับยิงได้ฮะ ได้มาเพราะโชคช่วยแล้วครับนครชัยออกนำ แล้วสวนครับลูกนี้ จะแตะผ่านลูกนี้เบิร์ดวิ่งมาบังได้ครับ ขอสั้นๆมาที่เบิร์ด ให้มาบาสยกหลุดตรงกลาง เป็นติ๊กนะฮะได้แล้วสวนลูกนี้จ่ายยังติดอยู่ โอ้โหครับจังหวะได้เปรียบครับผู้ตัดสินปล่อยให้ได้เปรียบเลยครับ ล็อกเข้าทางขวาจะ อย่างพันแข้งพันขาไหมสามลูกนี้โอ้เรียบร้อยแล้วโอ้โห ยิงจากแถวสองลูกนี้แหวกอากาศครับ เตรียมตาไก่ครับตีเสมอสำเร็จครับสุนีกล่องพระ1-1
อันนี้มันอ่านว่าอะไร
หมอจะพลิกแล้วเบิร์ดเบิ้ลลูกนี้จะให้บาสก็ลึกออกหลังได้เป็นตั้งเตะของสุนีกล่องพระ เบิร์ดยังเก็บได้ครับของนครชัยพลาสติกเบิร์ดแหวก2แหวก3เบิร์ดจะชิ่ง จังหวะสุดท้ายเป็นเอฮะตัดไว้ได้แล้วเบิ้ลข้าวฟางลูกนี้จะให้ทางด้านของแป๊ะแต่ไม่ได้ฮะมี ไปรู้ครับเบือกทุ่มเข้ามาลูกนี้เข้ามือผู้รักษาประตูครับแล้วจะคว้างยาวสวนฮะยังติดที่เบิร์ด ยิงลูกนี้โอ้โห ติดบล็อก ของเกมมันอยู่ครับนครชัยพลาสติก หาช่องกันอยู่ครับตั้งกันไปที่ตึก บาสโดนแจ ไหมเคลียร์ลูกนี้ ติดยังเก็บได้ฮะ ฟาวเลยครับเจ้ามอสโดนทำฟาว ทางซ้ายของนครชัยพลาสติก บาสลองยิงปั่นซ้ายแล้วโอ้โหข้ามคานไปประมาณคืบหนึ่งแล้ว ฟรีคิกไปไม้เรื่องลูกนี้ ครับเปลี่ยนตัวครับ เปิดมาเบิร์ดก็ยังดักไว้ได้ ปกหลอกยิงลูกนี้ติดบล็อก ได้เป็นลูกทุ่มครับ บาสเล่นสั้นๆมาเปิดมาลูกนี้ฉลับออกหลัง เป็นลูกเตะมุมครับนครชัยพลาสติก เคาะสั้นๆมาลองกดลูกนี้ก็ฉลับออกหลังอีกทีฮะโอ้โห เป็นทางด้านของเต้ครับ ยืน เป็นกำแพงแล้วฉลับออกหลังได้เตะมุมอีกครั้ง เจ้าตึกครับของนครชัยเปิดยัดเข้ามาลูกนี้โอ้โหครับตวัดยิงข้างหน้าเลยฮะข้ามคานออกไปฮะ ได้ใส่เต็มๆแล้วสมอร์ตเมื่อสักครู่ วางครับเป้าหมายที่เอ็มแต่โดนเจ้าตึกตัดได้แล้วครับ ปั๊มกันอยู่แล้วสุดท้ายปั๊มครับ ได้เป็นลูกทุ่มของสุนีก่อพัก สปินนะทุ่มเข้ามา ตัวเอจะแหวกแต่ไม่ผ่านนะเบิร์ด จ่ายลูกนี้ติดเอ็ม แล้วเบียดเอาชนะมาได้ครับเปิดโด่งลูกนี้100 เมตรก็ลึกถึงผู้รักษาประตู เปิดเลียดมาลูกนี้เบิร์ดดักได้ จะพลิกหลบครับมอส จังหวะสุดท้าย ได้เป็นลูกทุ่มของนครชัยพลาสติกทุ่มเร็วมาแล้ว มอสพลิกไว้ได้บาสตัดเข้าตรงกลาง จ่ายด้านขวาคืนมาที่ตึกแปรลูกนี้ยังติดแล้วจะสวนละ เกมบนเรียต้องคืนมาใหม่เตะเปิดด้านซ้าย จะพลิกลูกนี้ก็โดนรวบฟาวไปแล้ว ป๋องวางนี้เก็บได้ครับศูนย์หน้า ยังแก้ไขว่าสวยครับเบือก สั้นๆครับน้ำเบิร์ดบาสเพลงลูกนี้สวยฮะยังคึงไว้อยู่ฮะโดนลุมสองแล้วจังหวะสุดท้ายโดนปั๊มได้เป็นลูกทุ่มของนครชัยพลาสติก ยังได้ครับตึกมาที่มอส คืนให้เบิร์ด ตึกอีกทีตรงกลาง ตึกไหลมาให้วอฟบาสแต่งขวาบาสยิงยังติดโอ้โหครับจังหวะสุดท้ายครับเต้เคลียร์ให้เอจะสวน ครับจับไม่ดี ยังเกี่ยวได้ครับ เอยังจ่ายมาที่ปินตวัดลูกนี้เปิดยังมงทิ้งไม่ได้ เก็บมาที่ปินอีกทีฮะ ตรงกลางหลบมาสวย ปินด้านขวา เอเบิ้ลมาที่เอ็มจะพลิกไม่ผ่านเบิร์ดยังไม่ออกแล้วจังหวะสุดท้ายอะ เอ็มไปแย่ทิ้งได้เป็นลูกทุ่มของนครชัยพลาสติกทุ่มเร็วมาที่เจ้าบาสกระชากตรงกลางฮะกระชากลงไปหนึ่งแต่งเข้าขวายิงลูกนี้ยังติดโอ้โหครับเจ้าไม้ครับมาช่วยไว้ได้ทัน ปินจ่ายลูกนี้ด้านซ้ายที่ป๋องจับบางแล้วไม่ผ่านเบือกแต่ยิงลูกนี้โอ้โหยังหลุดมาที่เจ้ามอส ยิงลูกนี้ด้วยซ้ายยังติดเตะออกไปได้เป็นเตะมุม เปลี่ยนหนึ่งตัวครับ ตรงนี้กล่องพัก เป็นต้นฮะลงไปแทน แล้วอีกหนึ่งตัว โชคครับลงไป เปิดมุมมาลูกนี้เสาสองโมงลูกนี้จะโมงทำอีกทีโอ้โหยังติดเซฟ ต้องเคลียร์มาลูกนี้ หลุดมาเอ็มแทงรู้ด้านซ้ายป๋องขึ้นเติมป๋องวางเท้าล็อกเข้ามาตรงกลางล็อกลงไปเอาโหเป็น super save โอ้โหลูกนี้ครับออกมาตัดบอลแล้วเจ็บหรือเปล่าครับผู้รักษาประตู ข้างสนามครับเพื่อนๆเอาน้ำไปให้ได้ครับจังหวะนี้ฮะผู้รักษาประตู ยังไงเกมก็ต้องหยุดครับเพราะว่าเป็นตำแหน่งสำคัญ น่าจะเป็นเจ้าอาร์ตแล้วฮะผู้รักษาประตูของนครชัยพลาสติกจังหวะออกมาคว้าบอลลูกนี้แล้วปั๊มกัน
เบอร์8ชื่ออะไร นครชัย ไม่ตึกอีกคนนึงนี่ตึกเหรอ
แล้วเบอร์8ไม่
มันอ่าน ตึกกับเบอร์4
เอามาให้ดูดิ
เรื่อย
มาครับ ลุกขึ้นมาได้ครับอาร์ต เล่นกันต่อครับเกม3 นาทีเศษครับก่อนเพิ่มเวลาบาดเจ็บในครึ่งเวลาแรก ตรงกลางนี่ตัวทำเกมครับเจ้าตึก มอส จ่ายมาที่เจ้าเบือก มาที่เจ้าต้น เสร็จกันไหมครับ สกอร์นี่ก็ยัง 1-1 อยู่ครับยังไม่มีได้เปรียบเสียเปรียบบาสโยกหลอกลูกนี้บาสแต่เข้าขวายิงโอ้โห เกือบเป็นประตูไปแล้วครับเจ้าบาสเลี้ยงตัดเข้าตรงกลางแล้วกดด้วยขวาอย่างอาเย็นลบเป็นเลยฮะจังหวะนี้ แบงก์ก็เปิดขึ้นมายังโมงดังได้ครับจังหวะนี้ครับเบือกกระดกมา เตะเคลียร์ทิ้ง เบิร์ดโอ้โหครับหลอกมาสวยครับเบิร์ด ตึก ทางซ้ายบาสโยกเข้าตรงกลางบาสมาที่ตึกตึกหลอกยิงลูกนี้โอ้โหครับไม่มีกระชอกเลยครับเจ้าแบงค์ เหนียวจริงๆฮะ ผู้รักษาประตูคนนี้เปิดโด่งขึ้นมา ลึกไปครับ เป็นลูกตั้งเตะของนครชัยพลาสติกครับเคาะสั้นๆ ตั้งกันที่เบิร์ด บาสมาที่มอส จะชิงกับบาส บาสจะเลี้ยงหนีมาแล้วดีดตรงกลางมอส ตึกจ่ายด้านขวาเบือกขึ้นเติมสูงเบือกวางมาแล้วนี่โอ้โหครับยังแย่เลยครับเป็นเจ้าเอ็มฮะลงไปช่วย ให้เป็นลูกทุ่มมาตรงกลางตึก ล็อกเข้าซ้ายตึกยิงด้วยซ้ายโอ้โหครับเหนียวจริงๆแล้วผู้รักษาประตูครับเจ้าแบงค์ อย่าไปคิดยืมตังแกครับคนนี้ไม่ได้หรอกฮะแกเหนียวจริงๆ ยังปั๊มกันอยู่ยังได้ครับมอสเกี่ยวไม่โดนแล้วปั๊มกันนี้ ครับยังไปได้ครับ เป็นเจ้าโชคฮะลงไปใหม่ยังฟิตอยู่ฮะไหลมาเอ็มไหลด้านซ้ายที่ป๋องเบิ้ลมาลูกนี้เคลียร์จังหวะเดียวครับมอสแล้วจะสวนบาสปล่อย ถึงแบงค์ครับผู้รักษาประตูของสุนีกล่องพระแล้วเตะสวนขึ้นมา เบือกมองหนุนโชคอีกที จังหวะนี้ครับ ต้นครับเข้าช้าเสียฟาวให้กับทางสุนีกล่องพระ เป็นฟรีคิกบริเวณวงกลมกลางสนาม ของสุนีกล่องพระ ฟรีคิกตรงนี้เท้าซ้าย เจ้าป๋องจะขอเลยฮะจะมีลูกสูหรือจะยิงฮะมาดู ป๋องเล็งเหลี่ยมปั่นโค้งลูกนี้มองทิ้งไว้ได้ครับโอ้โหครับ แต่เป็นเตะมุม คนเดิมครับเจ้าป๋อง เปิดมุมนี้เล่นสั้นๆมาเอ็มล็อกมา ไม่ผ่านเจ้าตึก ตึกไหลมาบาสจะพลิก โดนแป๊กเจ้าเต้ก็ได้ครับแล้วไหลตรงนี้เบิร์ดหลุดแปรสวนตัวโอ้โหเรียบร้อยเกมลุกจังหวะนี้ พอกันสองจังหวะแล้วแทงให้เจ้าเบิร์ดเติมขึ้นมาแล้วแปรสวนลูกนี้ขึ้นนำแล้วครับนครชัยพลาสติกขึ้นนำสุนี กรอบพระไป2-1โอ้โหครับต้องบอกว่ามาใน เวลาที่สำคัญครับในช่วงนาทีสุดท้ายก่อนทดเจ็บนะเบิร์ดยิง ให้นครชัยพลาสติกขึ้นนำแล้วตึกลูกนี้ล็อกมาบาสไม่ผ่านเอ็มบาสปั๊มอีกทีมันเต้เคลียร์มายังไม่ผ่านแล้วสุดท้ายครับป๋องเก็บได้ ป๋องยื้อยักจะไปเอ็มป๋องจ่ายมาลูกนี้ ปิดบาสทำชิ่งกับตึกโดนแซะจากด้านหลังลูกนี้เป็นลูกฟาวของนครชัยพลาสติก ฟรีคิกบริเวณกรอบเขตโทษด้านขวาของนครชัยพลาสติก เป็นเจ้า บาสนะจะเป็นคนตีที่ลูกนี้ลองกดลูกนี้ก็ติดกำแพง แล้ว